หรือนะคิดว่า สองแก๊งเพียงพอ ไม่เพียงพอหรอก
สาม
สามอะสามมาได้อยู่นะ
ว้าว
นี่คือที่อยู่ของมึง
ว้าว
เฮ้ยเบลโล
กันนะ
รอได้เฟี้ยวมากเลยแล้ว
จอดดีๆ
ถอยหลังหน่อย
จอด
ถอยหลัง
โอ้โห ไม่รู้
อันนี้คือเพื่อ
ได้แล้ว
เออ
มาลงอีกฝั่ง
โอเคโอเค
ขึ้นมึงขึ้นเดี๋ยวนี้
แต่พี่ โอ้ย
โอเค
แต่ไม่เห็นมีที่เบิกฮอเลยน่าจะมีที่เบิกฮอนะคะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นไม่รู้ใจเย็น
จะสั่งให้เพิ่มแป๊บ
ไม่มึงจะมีที่เบิกฮอทำไมอ่ะ
แต่ ก็เราจะได้เก็บไง
เราไม่ได้
ไม่พี่
นะจะได้ไม่ต้องเอามาจอดเฉย
คือจะได้ไม่ต้องมาเอามาจอดตรงนี้ไง
ๆเราจะได้เก็บไปเลย
ไม่มึงก็จอดไปเลย
ไม่มันหลายลำมาดิพี่
ทำไมหลายลำอ่ะ
อันนี้ก็จอดได้หลายลำอยู่นะ
เวลาสภามาน่ะ
เพราะสภาจะมาแค่ตามกับแค่ลูกบ้านไงพอลูกบ้านไปมันก็จะ
สภามัน ไม่
อ่ะอันนี้ของ
กลับ
มึงก็มาลำเดียวดิ
ส่วนตัวเบลโล
มันมาลำเดียวกันไม่ได้อะดิพี่
เองมันกดใช้แล้วหาย
มันไม่มาดิ
เอ้า
หายเชื่อกู
มัน
ใช่
มัน
มาไม่พร้อมกันนะดิ
ขอสว่านหน่อยมามี
ฮะ
กระเป๋าเจ็ดขอสว่านหน่อยสิ
โอ้ย
เอาที่แอนน็อกเลยแอนน็อกมัน
ปวดหัวแก้ปัญหาไม่เป็นอีก
ขอสว่านได้ไหม
เอ resource part หายไปแล้วหนึ่งอัน
กระเป๋าเจ็ดอ่ะ
แล้วไหนบัตรอ่ะ
นี่ครับโอ้แต่เกาะพี่เป็นสีดำนะพี่ ลืมไปซ่อมนะพี่
มีเช็คอินแล้ว
กดแล้วบัตรพี่จะหายไปนะ
นี่ส่วนนี้อันนี้สวัสด พี่รู้สึกยังไงที่เห็นตัวเองยืนเท้าสะเอวอยู่ตรงนี้
เพื่อเฮียอะไรก็ไม่รู้
เหล่ท่อหล่อเท่สุดๆเลยคุณนะ
เป็นโมเดลใหม่ด้วย
เอาแล้วกดใช้สว่านยังไงอ่ะอ๋อ
ไม่จะไปที่ห้องค่ะใช่
ถือไว้ได้เลย
คือเมื่อกี้มันพอเรากดใช้ปุ๊บใช่ไหมบัตร resource ก็จะหายไปเลยอันนี้ก็จะหมดปัญหาในเรื่องของการเก็บ
วิ่งใกล้ขึ้นด้วยแน่นะ
คนแรกได้แก่อารักเซอร์ หนุ่มหล่อประจำวัดซิตี้
นี่เหมืองอันนี้เหมือง
เอาทำไมมันไม่ไปวะ เอามันต้องกดตัวอักษรเหรอ
กดลูกศร arrow พี่กด
ลูกศรขึ้นลงซ้าย
arrow โอเคใกล้กว่าเดิม
วู้ ใกล้กว่าเดิมอีกว้าวตื่นเต้น เอากดดีไม่ได้
เอ้า
เอาได้แหละ
เล่นอาดูแล้วไปก็มีความสุขเอ้ยอ๋อ
อ๋อเหลือ9กล่องตอนนี้จาก10กล่องปะ
แต่มันก็ใกล้ใกล้ขึ้นนะ
ไม่ใกล้ขึ้นเดินเดินนิดเดียวเอง
ใกล้กว่าเดิม
ประเด็นคือที่โพอยู่ไหนดีกว่า
เดินจึ๊กเดียวเอง
นี่ไงระหว่างห้องนี้เปล่า
เออว่ะ
เออใกล้ขึ้นว่ะ เดินชนกันชิบหายแน่มึงงานเนี้ย
โอ้
นี่ได้เฮียอะไรเนี่ย copper
เหลือ9กล่องใช่ไหมโอเค แล้วที่โพล่ะ
สวัสดีโยเกิร์ตครับ
ของคุณน้ามันไม่ได้นี่แล้วน่ะมันแยกห้องเก็บกับห้องโปร
อ๋อนู่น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 ที่โพนู่นนู่นนู่นห้องโพ
เก็บเสร็จก็มาใช้
อ๋อแล้วมันไม่ได้ให้เลือกเหรอว่าห้องว่าเราจะเอาใช้เป็นอะไรอ่ะ
ไอ้ตรงนั้นมันเป็นนี่ค่ะเหมือนว่าบ
อะไรครับพี่
u ตี้แจ้งว่ามีปัญหาในเรื่องของสคริปต์ก็คือเอาเดี๋ยวขอเป็นแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
ทำให้เป็นแบบนั้น
แล้วห้องไหนเป็นอะไรอ่ะจำได้ยัง
ตรง ฝั่งนี้จะมี copper
น่าจะเหมือนเดิมอันนี้น่าจะ copper แล้วก็
เหล็กทอง
แล้วโพอ่ะ
อินโฟอยู่ตรงนี้พี่
นี่ค่ะโพอยู่ตรงกลางค่ะ
ไอ้เฮียคนทำแล้วถ้าเกิดว่าสมมติคนทำน้ำหนักได้นี่คือแบบ
อันนี้ process copper
ถ้าเกิดสมมติคนทำน้ำหนักได้นี่คือแบบดีเลยนะ
เก็บออก
process gold
เนี่ยเห็นไหมพอเสร็จตรงนี้ปุ๊บ
process steel bar
ไอ้เฮียแม่งชิวกว่าเดิมอีก
พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บ
สวัสดีปนทัศน์ครับ ไม่มันชิวกว่าเดิมอีกนะเนี่ย สวัสดีครับจันทรัตน์แต่ว่ามันดูแออัดไปแต่ว่าก็โอเคแหละเพราะมันแบ่งได้หลายห้องใช่ปะล่ะ โอ้โหใกล้ๆชิวกว่าเดิมอีก
เออว่าแต่บัตรหายไปแล้วแล้วเราจะเปิดตู้ยังไงอะ
อ๋อนั่นแหละสิเดี๋ยวลองแป๊บ
ลองนี่ลองเดินไปเปิดนี่นั่นน่ะเดินไปเปิดดิ
ไหนตู้ไหนตู้ไหนเนาะ
โน่นเดินตรงกลาง
มันน่าจะเปิดได้ปกติมั้ง
เพราะเมื่อก่อนนี้เราใช้บัตรในการเปิดตู้
อ๋อบทได้ปกติเลย
เพราะว่ามันน่าจะใช้ตู้แบบนู้นอะ
อ้าว
น่าจะใช้แบบตู้ธรรมดาปกติน่ะ
แล้วใครเครียดได้ไหมนะ
ไปลอง มันต้องลอง
เรื่องนี้ต้องลองไม่
มันต้องลองตรงไหนนะเมโลเราบอก
กาชาเออแล้วยิ่งมีถุงน้ำหนักให้ด้วยสบายเลย
ตรงนี้เอา
ดวงสวยนะขอบคุณดาว20ดวงครับ
เอาเอ๊ะ
กลางเปล่าลองไปดูตรงที่เช็คอิน
สวัสดีธนานัทครับ โอ้ยสบายเฮียฟาร์มสบายเลย
นี่หรือว่าตรงนี้ตรงทางเข้าเลยอ่ะ
ฟาร์มสบายแล้ว
อยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลาง
ใครเครียดตรงกลางเหรอ
ไปเครียดได้ด้วยพี่
พี่ตรงนี้คล้ายเคลียดได้นะ
แล้วบัตรอันนั้นนะเบิก
เฮ้ย ทำไมล่ะ
จากไหนอะ
เดี๋ยวจะมีให้
จะทำ
ต้องมีให้ครับพี่
คราฟค่ะคราฟ
แต่ตู้ตรงกลางหายไปตู้หนึ่ง
หนูจะต้องคราฟมา คราฟมาเท่าจำนวนคนที่จะลงในวันนั้น พอเสร็จปุ๊บก็
เออ
เผื่อไว้สักประมาณ20ใบเกินเกินมา
อ๋อ
เผื่อคนแคสออกไปแล้วเข้ามาเขาต้องขอบัตรใหม่
เช็คแล้วมึงเช็คทุกงานยัง
เฮ้ย
อะไรนะคะคือเราเช็คว่าแบบมีใครมาใช้บริการไหมแต่เราแค่จะเราจะไม่ต้องเก็บคืนฮะอะไรนะคะ
หมายถึงว่า งานทุกงานเช็คหรือยังว่าใช้ได้หมดทุกห้อง
อ๋อ
ยังไม่เช็คทุกงานเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะเดินไปไอ้นี่
ยังค่ะกำลังอยู่ในช่วงตรวจสอบ
เออเดี๋ยวนะ
เพราะว่างานมันเพิ่งมา
เมโลเอาเบียร์มาตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
เบียร์เหรอ
ลองดูนะเออมีเบียร์ป้าในตู้อ่ะ
อ๋อมีเป็นพันขวดเลย
ลองดูดีว่าเบียร์ได้ไหม
สวัสดีละกุ้งครับ โอ้โหทีมงานเราแม่งข้างไปแล้ว ขอบคุณ resub เดือนที่3จากอานนท์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ
ถ้าพี่กินเหล้าจะเมายาไม่เคยใจร้ายกับน้องซะหน่อย
ยังไม่ได้คุยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะไปคุยครับเนี่ย เดี๋ยวรอสัก 2 ทุ่มค่อยไป ไอ้น็อก
ครับ
งานที่มึงชื่นชอบมาแล้วหลังเที่ยงคืนเรียกสกอตได้เลย
แล้ว ตอนนี้ จะให้เขาลงเรียเท่าไหร่อ่ะพี่ถ้าเขามีบัตรเขาจะได้ยาวเลย
ไม่คือเดี๋ยวเขาต้องมาแจกไอมาแลกชั่วโมงของเขาเอง
ใช่มึงติดต่อไอ้นี่ไปก่อนเลยสกอตกับทศกัณฐ์
ได้ครับคุณนา
แล้วก็เอามาอีกสักแก๊งหนึ่งก็ได้ test ไปเลย
อีกจะแก๊งใหม่ไหมล่ะ
เออแก๊งใหม่ก็ได้อะ
โอ้แต่แก๊งแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้นัดล่วงหน้าเขาก็น่าจะแบบไม่พร้อมในคืนนี้
ใช่เขาน่าจะไม่เยอะ
เพราะเราไม่ได้แจ้ง
มึงนี่ไงม
ถามว่าสกอตกับทศกัณฐ์เขาพร้อมก่อนหรือ
ล่วงหน้า
ึงติดต่อไปเลย
เปล่า
ติดต่อ
เออ
ให้มาทดลองรีฟูเหรอ
ใช่ พรุ่งนี้พี่เหนื่อยแน่ไปตรวจสุขภาพเฮ้ยธรรมดา ตรวจเสร็จกลับมาก็ไม่พรุ่งนี้หยุดนะครับพรุ่งนี้หยุดแต่ว่าพรุ่งนี้เฮ้ยพรุ่งนี้มีงานอะไรเปล่าวะพรุ่งนี้กูต้องไปตรวจสุขภาพ
พรุ่งนี้ไม่มีค่ะนะเพราะว่าตอนแรกจะประชุมพรุ่งนี้แต่ว่าคุณน้าไม่ว่างก็เลยเลื่อน
โอเค อืม ไอ้โบ๊ท
โต้ไอ้นั่นไอ้ ครับพี่
เดี๋ยว
ไอ้นั่นมีเท่าไหร่อ่ะไอ้ที่ต้องใช้อ่ะ
ฮะ
ไอ้ที่ต้องให้เขา
4 8 4 3 12รีแล้วประมาณ150
ไอ้เดี๋ยวนี่เอาให้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวลงให้รีเที่ยงคืนอ่า
รีซอสพาร์ส
โอเค ไม่ครับพี่
เอา resource pass ไปสักก่อน100สัก150ก่อนอะตอนเนี้ยเดี๋ยว
สำหรับรอบเที่ยงคืนนี้
ใช่ไม่รู้ว่าจะจุได้ขนาดไหนเพราะฉะนั้นเราก็ไอ้นี่แล้วกัน ให้เขาช่วยแบบตามความสมัครใจไหม
อะไรนะคุณนะ
เปิดรอบ test ให้เขาก่อนไหม
คือตามสมัครใจ ยังไงใครๆก็สมัครค่ะ
ไม่ก็คือเปิดรอบ test ให้เขาไง
อ๋อเปิดรอบเทส
เออ
แก๊งนั้น
สำหรับแก๊งนั้น
ไม่ก็เปิดรอบเลยใครมาถึงก่อนก็ได้ก่อนแค่นั้นนะ
อันนั้นอ๋อรับคนที่นี่
อ๋อ โอเค ก็เหมือนรับที่สวนสนุกเหมือนเดิม
เออ
อ่ะไปได้แล้วขอบคุณครับ
กลับไปนู่นดีกว่าไอ้โบ๊ทเอ้ยโบ๊ทมึงทำอะไรอยู่ปะเนี่ย
ตามนี้ เดี๋ยวต้องเตรียมไปประชุมนี้
เราพร้อมยัง
ไอ้นี่ พร้อมอะไรเรื่องอะไรพี่ไป
ปะ
เราจะไปดูกันก่อนไหม
มามี และมามีและ
หรือว่ามึงทำงานอยู่สภารับตากล้องไว้ครับไม่ได้
อันนี้
ทำอะไรพี่มันมีแค่ฟังเฉย
ไม่แล้วไอ้เหี้ยเอ้า
น้อง
แล้วไอ้เหี้ยแจ็คหายไปไหนอะ โอ้โหไอ้เหี้ย โดนปั่นกระเด็นตกน้ำอีก แต่ไอ้เหี้ยนี่ลงไปตายอีก
ไหน
โอ้ โอ้ชีวิต
ตามเมโลขึ้นมานะ
อีเมโลขึ้นมา
ค่ะนะ
มึงก่อนก็ได้
โอ้แม่
จบโจมมาได้
แต่จุดที่โดมก็ได้ปาร์ตี้แต่นั่งบริกัน
เสียสละ
ไม่ต้องชุบที่โดมไปส่งมันที่นี่เลย
ส่ง
สวนหนุก
เหรอ โอเคได้ครับ
แล้วก็ test ไปก่อนเลย
เอากี่คนคุณนะ100 คน
ฮะ120
120ได้ครับ
test แบบเต็มสล็อตเลย โอ้แต่มันไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ที่เดิมนะนิดนึงขยับไปออกมานิดนึงไงจากที่เดิมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบว่าใกล้กับบ้าน NTR
แล้วมันจะไอ้นี่ป่ะมันไอ้บอส
ครับพี่
มันมีจุดเก็บเรือเบิกเรือใช่ไหม
มีครับตรงไอ้ทางซ้ายทางขวาข้างหน้าพี่
ผมบังคับเก็บอยู่แล้วพี่ถ้ากลับเรือมาเอง
แต่ประเด็นคือ คนมีสว่านไหมดีกว่า
ก็อยู่มันอยู่ที่สภาสว่าน
เดี๋ยวให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เด็กเตรียมมา
หนึ่งนะ
ผมบอกเขานะไม่มีแร่ฟ้าแร่แดงแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โพอยู่ตามนั้นเขาเดินหานะไม่โลฝั่งหนึ่งมันเป็นไม้อีกฝั่งหนึ่งเป็นหินเป็นเหล็กเป็นทอง เห็นแล้วใช่ปะจุดโพ
สวัสดีเจมส์ครับสวัสดีเจมส์ครับ110 คนใช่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  ไอเจมส์พี่จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะน้องเล่นให้สนุกนะครับ กูว่านะเมโล
ใช่ครับคุณนะ
มึงควรเลื่อนฮอนิดนึงเว้ยเพราะมันจะพุ่งเบียด
พี่เดี๋ยวเหมือนวันนั้นนี่ภาพจำยังชัดเจน
ภาพจำมึงเหลือมึงปีนขึ้นมาเฮียอะไรล่ะ
หนูจะขึ้นและผัวเด็กหนูมันแย่งที่นั่ง
โอ้โห ไปเนี่ยมึงไปช่วยเมโลไปเนี่ย ช่วยกันนับ
เราก็แค่แจกบัตรในตัวให้เหลือ120ให้ครบ120กว่าวี แล้วเราก็บอกเอ้ไม่ได้สิ
เราต้องจดชื่อปะ
มาหา แล้วกูจะปีนขึ้นยังไงเนี่ย ไอ้บอสไอ้บอสรับไอ้บอสรับ
ไปพี่มาแล้วเหรอ
เดี๋ยวกูเข้ามา
ไอ้พวกนี้เก็บรถตรงไหนอะ
ตรงมุมมาแล้วอีกหนึ่ง
ไอ้พวกนี้มันเก็บรถก็ได้ปะเนี่ย
มันมาแล้วไอ้บอสมาเต็ม
เดี๋ยวโหดูนะ
บอสเต็มเลย
เก็บไว้มาแล้ว
บอสเต็มเลยเฮีย ไอ้บอส
งานด้วยกาวงานรถซิ่งงานรถซิ่ง
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
โอ้โหไอ้สัตว์
รีบนะคะเก็บรถให้เรียบร้อยนะคะ
โอ้ยเหี้ย
รถซิ่ง
ไอ้อย่าเบียดครับอย่าเบียดครับอย่าเบียดครับใจเย็นรอครับรอคิวรอคิวรอคิวเก็บรถครับรอคิวเก็บรถครับ รอคิวเก็บรถครับฮานาล่ะเลิฟ
ครับ
สวัสดีจ้า
ดีครับคุณลุง
เราไปต่อแถวก่อนก็ได้นะ
หนูเหรอ
ใช่เราจะไปใช่ไหมล่ะ
อ้าวหนูไม่มีแก๊งหนูไปได้เหรอ
ฮะไม่มีแก๊งไม่ได้
ใช่เหรอได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่มีแก๊งจริงเหรอ
ใครมันต่อย
ไม่มีแก๊งจริงเหรอไม่ถามก่อนว่าไม่มีแก๊งจริงใช่ไหม
โอ้โห ใจเย็นครับอย่าชนกันนะครับอย่าชนกันนะครับค่อยๆเก็บครับค่อยๆเก็บครับค่อยๆเก็บครับใจเย็นนะครับเบรกด้วยครับกรุณาเบรกด้วยครับใจเย็นๆครับเบรกด้วยครับเบรกด้วยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นค่อยๆเก็บครับค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ
ป่ะเดี๋ยวหลังจากแม่ไปรอตรงทางเดินก็ได้
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
เดี๋ยว
แป๊บนึงนะทำไมหน้าไอ้นี่คุ้นๆวะ ไอ้นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่อยๆนะคะไม่ต้องรีบ
ใจเย็นๆนะคะโอ้อย่าชนกันค่ะ
โดมเราไม่ลมเราตอนนี้ไม่มีและฟ้าและแดงแล้วนะคะแต่ไม่มีแล้วนะคะ
ใจเย็นๆนะคะเข้าแถวให้เรียบร้อยนะคะ
คนที่หนึ่งคนที่หนึ่งได้แต่ลุงกากินังค่ะไอดีเคนะคะ
ไอ้แท็ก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 
พี่ครับครับ
มาเขาลงมาอีก
คนที่หนึ่งเชิญครับ
ลงมาตรงนี้เลยตรงปลายนี่เลย
ไปหาเจ้าแท็กเลยครับ
นี่เดี๋ยวจะ
คนที่สองเชิญครับ
หนูแจกบัตรตรงนี้เลย
ให้ง่ายที่สุดนะครับเดินมาโชว์บัตรแก๊งนะครับเชิญมาโชว์บัตรแก๊ง ไปเลยครับ
ทางนี้ครับ
หยุดนะคะ
เรียบร้อยลงน้ำไปแล้ว
คนที่ห้าไปเลยครับ
เพิ่งลงน้ำ
เรียบร้อยนะเราไปยืนต่อแถวเรียงนะ
คนที่เจ็ดไปเลย
ตัวตึงมาเลยอ่ะ
คนงานกาชาติ
ไปไหนครับไปเลยครับหัวม่วงยังไม่ได้บัตรเลย
คนที่เก้าไปเลยครับ
แม่งโคตรฟิล
ไปอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาบัตรเสร็จแล้วค่อย
คนที่11ไปเลยครับ
ยืน
คนที่12เชิญครับ
เป็นปีใหม่ไว้จ้า
โชว์บัตรแก๊งเลยครับคนที่13
สวัสดีครับ
ใจเย็นครับ
มีใครมีเรือเบิกให้เขาก่อน
เชิญครับ คนที่15เชิญครับ คนโชว์บัตรด้วยโชว์บัตรแก๊งด้วยครับ
โอเค thank you
ลงรูปไปในห้องบันทึกโดม
หัวแก๊ง หัวแก๊งตัวฟาร์มเหรอ
คนที่15เชิญเลยครับ
มันตอบโจทย์เลยนะพี่ว่าทุกคนไม่หิวกระหายมาก
ได้บัตรแล้วไปเลยครับ
มันตอบมากเลยว่าทุกคนไม่หิวกระหาย
ครับ
<laughs>
เจ็ด 18
พี่ดูรายชื่อแต่ละแก๊งอ๋อพี่ไม่เห็นใช่ป่ะ
ไม่เห็น
19ไปเลยครับ
คือรู้เลยว่าใครเจ็บอ่ะตอนนี้
20ไปเลยครับ21ไปเลยครับ22ไปเลยครับ23เชิญครับ24เชิญครับ
ได้บัตรแล้ว
ไอ้แชงไอ้แชง
25เชิญครับ
ไอ้แชง
26เชิญครับโชว์บัตรแก๊งนะคะ
คู่นะคะเดี๋ยวจะจอดรอ
เชิญครับไปเลย
เดี๋ยวยืนรอตรงนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
พี่นาย
27ไปเลย28ไปเลย
เรียบร้อยนะ
พี่อยู่แล้วครับ
โอเคทุกคน
เงี้ย
พี่ผมให้เขาไปก่อนเลยนะคนที่ได้บัตร
เออ
มัน section มันเกิน
ไม่มึงอ่ะไอ้น็อกมึงเอาฮอไปก่อนน็อกมึงเอาฮอไปรอรับตรงนู้น
ได้บัตรแล้วเดินไปได้เลยครับ
โชว์บัตรแก๊งอีกรอบนึง
สมัยไว้จ้า
32ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ
33เชิญ
ผมไม่ค่อยได้รีบเท่าไหร่หรอก
34เชิญ
รีบเท่าไหร่เลยมั้งมัน
35เชิญ36
เสียงไอ้เลี่ยมนี่หว่าตะกี้
37นี่ครับเชิญ38เชิญครับ39เชิญครับ
เรียบร้อยครับ
40เชิญครับขึ้นแล้วค่ะเจ
เรียบร้อยครับ
41เชิญครับ
เฮ้ยแคนดี้
เชิญครับ
ว่าไง
มึงเอาด้วยเหรอ
ไม่พลาด
เชิญครับ
โอ้โหเย็ดเค
44เชิญครับ
ได้แล้วเบิกเรือ
ครับพี่ไม่เสือกโดดทีนึงครับ
ใครมีเรือเบิกเรือไปที่โดม
45เชิญครับ
นะรับบัตรก่อนนะ
46เชิญครับ
อุ้ยโทษครับ
อุ้ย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 
ขึ้นไหมครับ
47เชิญเลยครับ48เชิญครับ
ไปบอสเราไปดูได้แล้วปะ
รวมตัวไปด้วยกันได้นะครับเรือถ้าเกิดมีแบ่งๆกันไปนะมันจะไม่เปลืองทรัพยากรครับเรื่องเรือไปไหนพี่ไปนู่นเหรอ
ไปดูดีกว่าไปแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนู่น
เชิญครับ49 50เชิญครับ51เชิญ
โอ้ยแล้วใครเขาจอดรถข้างนอกไม่เก็บรถอะเฮ้ย
ไม่เขารีบไงเขารีบ
หนุ่มวิ่งไปทันอ้าวนี่ของใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันช่างเขาไป
คิดว่ารถหายแล้วกัน
เออไม่เป็นไร คือพอโดมมาโอ้โหใช่โบอสหลบก่อนโบอส
ยังเป็นคนงานแฟร์